ต้องปลดไก่ก่อนนะครับ ออเดอร์ใส้เดือนมันเยอะเกินนะครับ มูลใส้เดือน ผมจำเป็นต้อง ขายไก่ทิ้งนะฮะ เพื่อจะเอาเล้านะครับ มาเลี้ยงใส้เดือนก่อน ขายเลี้ยงแล้วขายไม่ได้ หาตลาดไม่ได้ นั่นแสดงว่าคุณไม่มีความสามารถนะครับ จำเป็นต้องปลดไก่ออกนะจ๊ะ เอามาเลี้ยงน้องเดือนก่อน ตอนนี้งานด่วนเลย ปลดไก่ออกก่อนจ้า ออเดอร์ใส้เดือนเยอะเกิน เครือข่ายจ้าเครือข่าย เร่งมือกันหน่อยลูก ลูกค้าจะเอาของแต่ไม่มีของให้ ผมก็ปวดหัวอยู่เด้ นี่ก็ปล่อยน้ำนี่ครับแช่ อุ้ยเต็มที่เลย แช่ไว้งี้จ้า2 วัน ปล่อยน้ำไหลผ่านนะครับ เลี้ยงใส้เดือนเลี้ยงไม่ยากนะครับใส้เดือนเลี้ยงโคตรง่ายเลยเลี้ยงง่ายกว่าไก่อีกผมบอกก่อนเลยนะ เลี้ยงง่ายกว่าไก่เลี้ยงง่ายกว่าปลา เลี้ยงง่ายกว่ากบ ผมบอกเลย กบยังมีโรคขาแดงนะครับ เนี่ย มันเลี้ยงด้วยขี้วัวล้วนๆเลย เลี้ยงโคตรง่ายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลงใน YouTube เนาะในช่องของผมนะครับไม่ได้ลงนานแล้วเป็นเดือนแล้ว นะครับผู้ติดตามก็ 30,000 กว่าก็ไงขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เพียงแต่ระยะหลังนี่ผมไม่ได้ลงคลิปใน YouTube เลยนะครับ งานผมเยอะเกิน คือขี้เกียจตัดต่ออ่ะพูดง่ายๆเนาะ ก็ เนี่ยครับ ใส้เดือนเลี้ยงง่ายนะครับ อยากจะบอกเพื่อนสมาชิกใน เพื่อนๆใน Facebook นะครับที่เป็นเพื่อนผมอยู่เนาะหลายๆคนก็ นะครับ เห็นผมมานานแล้วแหละนะทั้งปลูกผักทั้งเลี้ยงไก่เลี้ยงใส้เดือนเลี้ยงนกกระทา นะครับแต่ผมจะพูดถึงใส้เดือนเนี่ย มันเลี้ยงง่าย นะครับคุณไม่มีอะไรเลยเนี่ย ถ้าคุณมีขี้วัวนะคุณหาขี้วัวมาแช่น้ำนะครับ เนี่ยมาผ่านความร้อนอย่างเงี้ยนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ขี้วัวมันเย็นนะ ฟังผมแค่นี้ก็พอทำยังไงก็ได้ให้ขี้วัวมันเย็น คุณจะแช่10 วัน15 วัน หรือยังไงก็แล้วแต่ ถ้าขี้วัวมันเย็นปุ๊บเนี่ย คุณหาสายพันธุ์ใส้เดือนแอฟริกันนะครับ ที่มันมีขายตามท้องตลาด ทั่วๆไปนะครับ คำว่าท้องตลาดของผมก็คือใน Facebook นะ ในกลุ่มไส้เดือนที่ผมเคยแชร์เคยโพสต์ลงไปเนี่ย คุณก็ไปหาซื้อเอา ใครอยู่ใกล้บ้านคุณก็ไปหาลองเลี้ยงเอา ส่วนมูลไส้เดือนนะ ใครไม่เคยใช้นะครับไม่เคยใช้ไม่เคยลองทำ ไม่รู้ผลของมันนะคุณไม่ต้องไปเชื่อคนอื่น คุณต้องลองก่อน นะครับคุณต้องลองเลี้ยงคุณต้องลองเอามูลไส้เดือนที่คุณเลี้ยงเองเนี่ยเอามาใช้กับผักของคุณ นะครับไม่อย่างนั้นนะลูกค้าผมไม่ติดนะผมบอกก่อนเลย ไม่อย่างนั้นลูกค้าสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนสวนมังคุดสวนเงาะสวนผลไม้ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็พืชไร่ก็เข้าแล้วนะ พวก มันสำปะหลังนะครับ ไร่มันไร่อ้อยเข้าแล้วนะครับก็คือสนใจในเรื่องของการนำมูลไส้เดือนเนี่ยไปใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีนะครับ มูลไส้เดือนมันสามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าใช้แต่มูลไส้เดือนอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ คือสำหรับใครที่ปลูกผักออร์แกนิกไก่ปลูกผักไร้สารพิษก็ใช้มูลไส้เดือนอย่างเดียวได้นะครับร่วมกับน้ำหมักไป ส่วนพืชไร่เนี่ยการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วมาใช้มูลไส้เดือนร่วมด้วยเนี่ยมันจะทำให้การใช้ปุ๋ยเคมีในลดลงนะครับ เพราะตัวมูลใส้เดือนเนี่ยมันจะมี ประจุนะครับไปช่วยนะครับ ไปช่วยให้ปุ๋ยเคมีเนี่ย เขามีฤทธิ์นะครับเพิ่ม ประสิทธิภาพของปุ๋ยเคมีเพิ่มมากขึ้น ก็คือสามารถตรึงปุ๋ยเคมีนะครับที่ยังไม่ได้ย่อยสลายในดินเนี่ย ให้สามารถออกมานะครับออกมาในรูปของ ผมพูดไม่ถูกว่ะ มาในรูปของอะไรวะมาในรูปของปุ๋ยแล้วกันที่มันยังไม่ถูกนำมาใช้นะครับ ให้ออกนำมาใช้ได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการใช้ปุ๋ยใส้เดือนเนี่ย มูลใส้เดือนเนี่ย นะครับ มันมีประโยชน์กับพืชเนาะ อันนี้ต้องเปิดใจนะครับผมบอกเลยเหมือนคุณไปกินยาลดน้ำหนักอะนะ สูตรนั้นสูตรนี้ดีไม่ดี โยโย่ไม่โยโย่คุณไม่เปิดใจลองกินคุณก็ไม่รู้อ่ะ ก็เหมือนปุ๋ยอ่ะ ผมพูดได้แค่นี้แหละนะแต่ผมก็ทำมา7 ปี 6-7 ปีเนี่ย ไม่เคยตันนะ ผมพูดเลยไม่ตันสักที แล้วก็ ปัญหาในกลุ่มใส้เดือนเนี่ยอ่านทุกวันนะครับแต่ไม่ค่อยได้เม้นเท่าไหร่แต่รู้แหละความเคลื่อนไหวในกลุ่มอ่ะตอนนี้การหามูลใส้เดือน ในกลุ่มใส้เดือนเนี่ย กำลัง โต อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีก่อนแล้วแหละ ก่อนโควิดด้วย การหามูลใส้เดือนใช้เป็นตันๆนะครับ กับสวนผลไม้สวนอินทผลัมนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ตอนเนี้ย โตจริงๆนะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่เคยลองเลี้ยงก็คุณก็ลองเลี้ยงดู อันนี้ก็จะเป็น นะครับบ่อเก็บตัวอ่อนนะครับ ที่เหลือจากร่อนแล้วเนี่ยพวกนี้จะมีตัวอ่อนอยู่ นะครับจะเป็นบ่อพัก ผมจะไม่ทิ้งนะไอ้พวกกากพวกเนี้ย เพราะเดี๋ยวไงตัวอ่อนมันมีเดี๋ยวจะเอากลับมา มาเลี้ยงในบ่อเป็นการขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ ขี้เกียจไปแยกครับเก็บอย่างนี้เลย เอาผมเลี้ยงง่ายๆผมทำง่ายๆผมใช้วิธีง่ายๆของผมนะครับ ส่วนใครจะ วิชาการมากมายก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ ผมก็สบายๆเนาะ ง่ายๆนะ คุณฟังผมเนี่ยคุณเลี้ยงเป็นเลยนะ คุณหาขี้วัวมานะครับขี้วัวอะไรก็ได้ขี้วัว ต้องเป็นขี้วัวแห้งนะอย่าเอาขี้วัวเปียกนะครับคุณเอาขี้วัวแห้งมานะครับพื้นฐานมันมีอยู่แล้วแหละใน Facebook YouTube น่ะ คุณก็ไปหาเพิ่มเอานะครับแต่หัวใจหลักมันเลยคือคุณทำยังไงก็ได้ให้มันเย็น จบนะ ส่วนเรื่องการตลาดนะครับการตลาดเลย นะ ไม่ได้ยากนะครับใหม่ๆผมก็ใช้เองเลี้ยงเองใช้เองนะครับเพราะฉะนั้นการตลาดก็คือ การสร้างตัวตนคุณก็มีใน YouTube เนี่ยใน Facebook ของคุณเนี่ยคุณก็โพสต์กันไปดิ นะครับ คุณเลี้ยงใส้เดือน คุณใช้ปุ๋ยใส้เดือนกับต้นไม้คุณ แทนที่คุณจะแชร์ไอ้พวกกินพวกเที่ยวนะ ไอ้พวกโชว์อะไรต่างๆของคุณเนี่ย คุณก็ลดมันลงซะ ถ้าคุณจะทำการค้าการขายอ่ะ คุณก็มาเพิ่มไอ้เนี่ย นะฉันมีความสุขการปลูกผัก ฉันมีความสุขกับการรดน้ำต้นไม้ ให้ปุ๋ยต้นไม้ นะเอามูลใส้เดือนไปใช้นะครับ ทุกครั้งที่คุณใช้คุณก็โพสต์ลงไปนะครับ การให้อาหารการเติมน้ำการอะไรทุกอย่างกับตัวใส้เดือนที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับธุรกิจใส้เดือนของคุณเนี่ย คุณก็ต้องแชร์ลงไป ไม่ใช่ ฉันโพสต์กระเป๋ากินหรูอยู่สบายอยู่สุขอย่างเงี้ย อยู่ทุกวันทุกวัน เวลาจะขายของบ่นจังเลย ขายไม่ได้ผมเจอเยอะนะใน Facebook อันนี้พูดให้ฟังเลยนะ เป็นจุดตายของหลายคนเลย ผมก็แนะนำจนไม่รู้จะแนะนำยังไงแล้ว บอกกันแล้วก็บอกบางคนก็หน้าเฟซก็ยังมีแต่กินเที่ยว รูปลูกอย่างนี้ กินเที่ยว อยู่กับผัวอย่างนี้ นะเอาความสุขของคุณ แต่เวลาคุณทำธุรกิจตรงเนี้ย คุณจะขายของคุณบอกเลี้ยงยากนะ ตลาดหายากนะครับ อันนั้นมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคุณไง นะ คุณมาโชว์ กินหรูอยู่สบายไง แต่ธุรกิจที่คุณเลี้ยงอยู่คุณไม่มีโพสต์ขายเลย คุณไม่มีแนะนำตัวเองเลยนะแล้วคุณก็บอกฉันไม่ประสบผลสำเร็จเลย ฉันเลี้ยงมาแล้ว นะผมไม่ประสบผลสำเร็จเลย ผมเลี้ยงมาแล้ว ตลาดก็หายาก ความต้องการน้อย ไม่จริงอะความต้องการมันสูง แต่คุณไร้ความสามารถเอง ผมพูดตรงๆเลยนะ คุณไร้ความสามารถกันเอง นะครับ คุณไร้ประสิทธิภาพกันเอง นะ คุณไม่พยายามนะครับ กับสินค้าของคุณ คุณไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณไม่มีความตั้งใจอ่ะ ที่คุณจะทำให้สินค้าของคุณน่ะเป็นที่รู้จัก กับหลายๆคน แต่คุณมีความตั้งใจจะโชว์นะครับ คุณมีความตั้งใจจะโชว์ว่า โอ้ ฉันมีรถนะ ฉันมีบ้านนะ ฉันมีผัวที่ดี ฉันมีลูกที่สุขสบาย ฉันได้กินหรูอยู่สบาย ฉันกินอาหารแพง ฉันได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะ ถ่ายรูปนะ แต่งรูปโชว์ ฉันสนใจกับยอดไลค์ ที่หลายๆคนกดให้ ผมไม่ได้สนใจนะยอดไลค์ ผมบอกเลยนะครับ ผมสนใจยอดเงินในบัญชีของผม นะ คุณจะกดไลค์ไม่กดไลค์ก็เรื่องของคุณนะครับ ผมบอกเลย นะ แต่ผมสนใจยอดเงินในบัญชีที่ลูกค้าผมสนใจในสินค้าของผมเท่านั้น ใครฟังมาทางนี้ก็ไม่ถูกใจก็ผ่านนะครับ ผมบอกเลยนะ ผมไม่ได้ง้อนะครับ ผมมาให้ความรู้ นะ ผมมาให้ความรู้ คุณจะสนใจไม่สนใจก็เรื่องของคุณนะครับ แต่ธุรกิจตัวนี้มันไม่มีตัน นะ ถ้าใครสนใจผมก็ยินดีจะถ่ายทอดให้ ใครมาฟังแล้วไม่ถูกโฉลกไม่ถูกใจไม่ถูกตาก็เรื่องของคุณนะครับ ต่างคนต่างทำมาหากินไป ผมสอนให้ คุณอยากมีรายได้นะครับ ผมสอนให้ พอสอนแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณเอง ตลาดมูลใส้เดือนไม่ตันผมบอกเลยไม่มีตัน ต่อให้คุณเลี้ยงที่เดียวกันจังหวัดเดียวกันกับคนที่คุณไปซื้อมาเนี่ย ยังไงคุณก็ขายได้อย่าไปคิดว่าโอ้เขาเจ้าใหญ่ขายราคาถูกฉันเจ้าเล็กขายขนาดนี้แล้วฉันจะขายให้ใครฉันจะทำให้ใคร ผมพูดเลยนะพูดตรงๆแบบพูดแบบ ไม่รักษาน้ำใจอ่ะผมพูดแบบโอ้โหมึงความคิดโง่มากเลยนะ คิดโง่อ่ะ เมื่อก่อนอ่ะเจ้าใหญ่เขาก็เลี้ยงเล็กเหมือนกัน ทำไมเขาขายได้ล่ะ การที่เขาจะขายได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับเวลา นะครับความต่อเนื่อง คุณทำต่อเนื่องไหม คุณขยันหาลูกค้าไหม อะไรก็อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนู่นอ้างนี่ฉันไม่เลี้ยงเลี้ยงแล้วจะขายให้ใครขายราคา10 บาทขายได้ยังไงเจ้าใหญ่เขาขายตัดราคาอย่าไปพูดคำว่าตัดราคา ปัญญาของคุณมีสมองคุณมี นะคุณทำเข้าไปดิ คุณทำเข้าไป ปัญญามีสมองมีเหมือนกันมือเท้ามีเหมือนกันนะ อย่าไปอ้างเรื่องทุน นะครับ ผมเจอเยอะ ในกลุ่มนี่โอ้โหบ่นกันจังเลยนะ เจ้านั้นตัดราคาต้องมีราคากลางราคากลางไม่มีหรอกคุณอย่าไปฝันนะครับต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากัน ผมได้มากระสอบละ60 บาท50 บาท ผมก็ยังขายกิโลละ10 บาท ทำไมผมขายได้อ่ะ นะ ทำไมผมขายได้ผมถามหน่อย คุณเม้นมาหน่อยดิ กิโลละ10 บาทเนี่ยทำไมผมขายได้ ต้นทุนมันต่ำเข้าใจป่ะ กระสอบหนึ่งเนี่ย มันให้มูลใส้เดือนอยู่ประมาณเกือบ2 กระสอบอ่ะต้นทุน100อ่ะ ผมพูดง่ายๆแล้วต้นทุนอ่ะขี้วัว กระสอบละ50 บาทนะมันจะเลี้ยงใส้เดือนแล้วมันได้30 กิโล นะ30 กิโลเนี่ย ถ้าคุณขายกิโล20 บาทมันก็ได้600ต้นทุนแค่100เดียว10 บาทก็300นะ ค่าน้ำนิดหน่อย พอแช่เสร็จแล้วคุณแทบไม่ต้องทำอะไรหาอะไรเลยเนี่ยคุณก็ปล่อยให้มันกินแล้วก็มาดูความชื้นก็ให้น้ำ แล้วร่อนแล้วเก็บตัวแล้วก็แพ็คขายแค่นี้เอง ง่ายๆ คุณไปคิดกันเยอะ ไปคิดกันให้เปลืองสมอง วันนี้ผมพูดตรงๆนะผมไม่อ้อมค้อมหรอกใครจะชอบไม่ชอบก็เรื่องของคุณนะ เพราะว่าหลายคนมาเม้นในเพจ ผมเนี่ยเยอะนะ ก็ ผมสนใจแต่ว่าคนที่ สนใจจริงๆผมให้ความรู้นะ เพื่อนๆน้องๆเข้ามาใน ที่บ้านผมเนี่ย ที่ฟาร์มผมเนี่ยผมถ่ายทอดมาเป็นร้อยคนนะ เกินหลักร้อย หลัก200คนน่ะ 6-7 ปีมาเนี่ย ผมบอกเลยหลายคนก็ไปต่อยอดเลี้ยงได้จนเป็นฟาร์มใหญ่ก็เยอะแยะไป นะครับทำไมก็ทำได้ มือใหม่ในกลุ่มเนี่ย ถ้าดูคลิปผมเนี่ย อยากให้เอาไปคิดนะคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกใครจะขายราคาเท่าไหร่ นะครับเขาจะขาย5 บาท10 บาทมันก็เรื่องของเขาไม่มีตันนะครับ เอาง่ายๆคุณมีปัญญาขายในจังหวัดของคุณนะ คุณทำไม่ทันแล้วกัน คุณไม่ต้องคิดถึงว่าโอ้ฉันจะต้องขาย จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะ ออนไลน์อ่ะคุณทำแค่ให้คนรู้จักคุณในจังหวัดของคุณน่ะให้มากที่สุดดิ แค่เนี้ยคุณจะทำทันไหมเนี่ยจังหวัดระยองผมเนี่ย เขายังรู้จักผมไม่หมดเลยแต่ ผมยังทำไม่ทันเลยเนี่ยออเดอร์เนี่ยผมพูดเลยนะ เนี่ยเดือนสิงหา 2564 ณ ปัจจุบันเนี่ย ออเดอร์มูลใส้เดือนผมตอนเนี้ยมันเข้า8 ตัน นะครับ8 ตันแต่ผมเนี่ย มีพื้นที่เลี้ยงนิดเดียวผมถึงสร้างเครือข่าย ช่วยกันเลี้ยง ช่วยกันขาย แต่วิธีการเลี้ยงมันขึ้นอยู่กับผม ส่วนสูตรการเลี้ยงมันขึ้นอยู่กับผม นะครับ เพื่อจะทำให้มูลใส้เดือนเนี่ย มันไปในทิศทางเดียวกับของผม ผมใส่อะไรลงไปในระหว่างการเลี้ยงผมทำอะไรลงไปในระหว่างการเลี้ยงทุกบ้านต้องเหมือนกับผมหมด นะครับ เพราะฉะนั้นผมรับเครือข่ายเนี่ยก็เครือข่ายก็คือคนในละแวกหมู่บ้าน นะครับที่ผมสามารถไปดูแล ไปเฝ้าสังเกตการได้ ผมไม่ได้รับต่างจังหวัดนะฮะมันทำไม่ได้นะครับ เพราะส่วนมากลูกค้าที่มาเอากับผมเนี่ยเขามาหาผมถึงบ้าน มารับผมถึงบ้าน เลี้ยงไปนะครับ คลิปนี้ไม่ได้บ่นนะเพียงแต่พูดรวมๆภาพรวมเลยนะครับ ผมทำภาพรวมให้ เนี่ยผมก็เบื่อเหมือนกันเนี่ย ผมรอขึ้นเนี่ยขึ้นเสามา3 เดือนแล้ว แต่ผมไม่มีช่างเนี่ย นะ ตอนนี้เหล็กมันแพง ช่างก็ไม่ว่างเหล็กก็แพง เนี่ย ผมขึ้นเสามา3 เดือนแล้วตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำเลย เซ็งมากบอกเลยว่าโคตรเซ็งเลย เนี่ยผมก็ต้องปลดไก่ออกนะ เนี่ยโรงเนี่ยเล้าไก่ทั้งนั้นเลยนะตัวทำเงินให้ผมอีกนะครับผมต้องขายไก่ทิ้งนะ เพื่อจะมาเลี้ยงใส้เดือนเพื่อจะเอาออเดอร์ไส้เดือนก่อน ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ก็ใครรู้จักผมก็จะรู้อยู่ว่าผมพูดตรงๆเนาะ คุณมีปัญญาหาเงิน เอาเงินกับลูกค้าได้ คุณก็รู้จักช่องทาง คุณก็ต้องมีปัญญาช่องทางขยายสินค้าของคุณได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฟังเป็นแนวคิดเนาะ ผมพูดตรงๆห้าวๆห้วนๆนะครับ ไม่ได้อ้อมค้อมหรอก เพราะคุณก็ไม่ได้รู้จักผม ผมก็ไม่รู้จักคุณ แต่สิ่งที่ผมนำเสนอ ให้คุณคิด นำเสนอให้คุณเอาไปปรับใช้ นะครับ ใครเลี้ยงอยู่ก็ปรับใช้ซะ ทำยังไงก็ได้ ให้คนน่ะ ในจังหวัดของคุณน่ะรู้จักคุณให้มากที่สุดทำตลาดในพื้นที่ก่อนนะครับ อย่าไปบ่นในกลุ่ม ไร้สาระประโยชน์ไร้ประโยชน์นะครับ คุณไม่ต้องไปบ่นในกลุ่มหรอก นะ ไร้สาระนะครับ คุณตั้งหน้าตั้งตานี่ ทำเพจตัวเองนะครับ โปรโมทของตัวเอง ทำเว็บไซต์ตัวเองก็ได้ทำไม่เป็นไม่เป็นไร นะครับ ขยันลงเข้านะครับ Facebook เนี่ย ทำเพจก็ได้นะครับโปรโมทในเพจแค่นี้ก็เหลือกินแล้วนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักคุณให้มากที่สุดเอาแค่ในจังหวัดเราก่อนนะ ให้ทุกชุมชนหมู่บ้านนะเขารู้จักคุณก่อน จังหวัดคุณมีกี่อำเภอมีกี่ตำบลนะคุณทำให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าคุณทำได้นะ ผมบอกเลยนะ คุณจะไม่มีเวลากินข้าวนะออเดอร์มันเข้าซะ นะครับ เหนื่อยครับเหนื่อย ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ